โอ้อันว่าของสูงแม้ไม้ปองต้องใจ จะทำยังไงจะคว้ามา โอ้อันว่าของสูงแม้ไม้ปองต้องใจ จะทำอย่างไรจะคว้ามา โอ้อันว่าของสูงแม้ไม้ปองต้องใจ จะทำอย่างไรจะคว้ามา มันก็เลยต้องปีนให้สูงขึ้นไป ไม่ว่าสูงเท่าไร มันก็เลยต้องปีนให้สูงขึ้นไป จะยากเย็นเท่าไร จะต้องเจ็บกี่ครั้ง ตกลงมากี่หนสิ่งเดียวคือต้องอดทนลำบากลำบนเพื่อไฟและฝัน และในตอนสุดท้ายจะตายเพื่อสิ่งนั้น แต่ฉันก็จะยอม
มาขวาเร็ว
อ่ะเดี๋ยวช่วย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 อ่ะ
ขวาเกินเลยฮะ
ครับความรู้สึกครับ
มันสูงอ่ะ
ไม่สูงเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้ครับ
ค่อยไปละ
ไปไหน รอคิวก่อน ต้านโอเคไหมครับต้านโอเคไหม
โอเค
พร้อมโดด
เย้
นั่ง กำนี่กำตั้มกำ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 แข็งไว้ขาเออเนี่ย ไป นั่งนั่งลงนั่งลง นั่ง พร้อม หนึ่งสองไป
ให้กิจการลูกเสือ ขอให้ กิจการนั้น สิ่งนั้นจงมอดไหม้ไปกับกองไฟในค่ำคืนนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วข้าพเจ้าขอปิดประจำปีการศึกษา 2567 ณ บัดนี้
เอาลง ยาหัด ลดมือลง
ปรบมือต้อนรับเผ่าซูลูของเราดังๆ ปรบมือตามจังหวะเสียงเพลงไปเรื่อยๆรัวๆซูลูพ่อลูกอ่อน ซูลูเข้าประจำที่ บัดนี้ซูลูของเราได้นำคบเพลิงเข้าสู่ประพิธีเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะร่วมกัน จุดไฟให้ลุกโชติช่วงชัชวาล ไปพร้อมๆกัน เมื่อซูลูชูไฟคบเพลิงขึ้นมา เราร่วมกันเป่าดังๆฟู่สามครั้งดังๆครั้งที่หนึ่ง ฟู่ ดังกว่านี้ครั้งที่สอง ครั้งที่สามปรบมือรัวๆและฟู่ดังๆครั้งที่สาม สู้จุดไฟ ปรบมือตามจังหวะเสียงเพลงโอเมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นเจิดจ้า สุโกราเมื่อเรามาพร้อมหน้ากัน เพื่อนมาเดเมสุกาบอลละโกละความกับจาละเธอกับจาละนั้นมาเล่นรอบกองไฟเธอกับจาละนั้นมาเล่นรอบกองไฟไฟมันลุกก็ไฟมันร้อนไม่อาจทนความร้อนของไฟไฟจะลุกจะร้อนเป็นไรสุขไทยร่มวงเอหาสุขไทยร่มวงเอหาโอเมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นเจิดจ้า สุโกราเมื่อเรามาพร้อมหน้ากันเชิญวันนี้ กิจกรรมสังงานในสามัคคี กลับเข้าที่โลก พักแรมสุขตุลาพักแรมสุขตุลา สุขตุลาพักแรมสุขตุลาพักแรมสุขสันละอุรา
ยังไม่กลัวเลยแสดงว่ากลุ่ม5พร้อมแน่นอน
ยังไง
ขนาดมือไปแค่นี้ แน่นอนแน่นอนเอาอย่างนี้
ยังไงครับ
ไหนๆนะ โอเค กลุ่มหนึ่งอยู่ไหนครับกลุ่มหนึ่งมาทางนี้ครับกลุ่มหนึ่ง เฮ้ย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 
โอ้คะแนนล้นล้น เฮ้ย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  กลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามกลุ่มสี่อย่าให้อายกลุ่มห้านะลูกนะ เอาขอเสียงกองเชียร์หน่อยเลยเต้นตามท่าเต้นได้ลูกเสือรับไปเลย20คะแนนพร้อมไป20คะแนนไป เต้นกลุ่มใครกลุ่มมันกลุ่มใครกลุ่มมัน เดี๋ยว
นี่ ยังไง แต่เหมือนชาละวันยน
กองตรง โต๊ะพัทยาหัก
ครับผมขอเสียงตบมือให้กลุ่ม
พูดดังๆนะ ต่อเลยครับ
เป่ายาและไล่มนต์ก็สามารถสะกดให้คนหลับหมดได้ สวัสดีครับผมชื่อมยราชฉายาโยโยซอย
นี่
ชื่อเดียวเล่นครับ
Wow, that's beautiful.
คุณมิ้น ผมว่าไอ้หนวดที่คุณไว้เนี่ย มันเป็นหมายะไซนะ
เปิดอันนั้น เหมือนงานรำวง
ถ้ากูโดนรอบ 10 รอบครับ ก็ต้องมายกที่เขา หนึ่ง สอง อ๋อ โล ความ
ล็อกเหี้ยเลย
อาจจะอะไรให้
เริ่มปฏิบัติครับ สวมหมวกครับ